ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วอ่ะโอเควันนี้ผมอยู่กับจอ Pioneer อีกหนึ่งรุ่นนะครับหลังจากที่ผมพาไปแนะนำทำความรู้จักกับ ซีรีส์เก้านะฮะ แซด เก้าสามห้าศูนย์นะฮะไม่ว่าเป็น แซด เอส และก็ แซด เอฟ เราไปรู้จักกันแล้ววันนี้ผมจะพามารู้จักกับเจ้า Pioneer แซด หกสามห้าศูนย์ บี ที ตัวนี้นั่นเองนี่นะครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้แต่ว่าสเปค ไม่ธรรมดานะครับคือจริงๆเนี่ย ผมว่าแทบจะไม่ไม่ไม่ค่อยต่างกับซีรีส์เก้านะผมมองว่ามันเหมือนกันแต่แค่หน้าจอมันเล็กลงมาแค่นั้นเองนะครับสำหรับคนที่ชอบจอเรียบเข้าไปในคอนโซลนะครับผม มาดูในส่วนของตัวจอก่อนนะครับในส่วนของ ยู เอส บี นะฮะก็เป็น Type C นะครับ สามจุดศูนย์ แอมป์เหมือนเดิมนะเป็น Quick Charge นะฮะรองรับ Wi-Fi นะครับไฟล์เพลงที่เป็น Hi-Res Audio ก็รองรับนะครับ Apple CarPlay เนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วทาง Pioneer เนี่ย สมบูรณ์แบบอยู่แล้วในส่วนของตรงนี้นะครับไม่ว่า Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็หน้าจอที่เป็น แอล อี ดี นะครับความคมชัดถูกปรับขึ้นมานะครับเป็น Capacitive แล้วนะครับรองรับพวก Multi Function Control พวงมาลัยนะครับแล้วก็รองรับไฟล์หนังแบบ Full เอช ดี นะฮะแล้วก็ในส่วนของพวกแอปนะฮะผมลองเล่น YouTube แล้วได้ หนึ่งพันแปดสิบ เหมือนกับตัวซีรีส์เก้าเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกันหน้าตาติดตั้งเสร็จแล้วเป็นแบบไหนไปดูกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับจอนะครับ Pioneer แซด หกสามห้าศูนย์ บี ที นะครับจริงๆจริงๆเนี่ยสเปคเนี่ย จริงๆตัวนี้มีมี เอช ดี เอ็ม ไอ มาด้วยนะครับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ in แทบไม่ต่างกับ ซีรีส์เก้าเลยนะครับแถมรองรับพวก ไฟล์ Hi-Res Audio ได้นะครับลูกเล่นฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะถือว่าเป็นจอคุณภาพจริงนะของ Pioneer ตอนนี้ออกมาเนี่ยผมถือว่าลูกเล่นนะฮะก็ไม่ธรรมดาครับหน้าจอปรับออกมาภาพเนี่ยดีเลยนะคมชัดนะครับแล้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับจริงๆเนี่ยตอนนี้ผมเสียบต้องบอกก่อนว่า ตัว ยู เอส บี นะฮะที่ Pioneer ให้มาเนี่ยเป็นเป็น Type C นะครับเป็นแบบนี้นะฮะนี่ผมก็เอาสายชาร์จเสียบเข้าไปนะฮะเชื่อมต่อกับมือถือเนี่ยเพื่อที่จะใช้งาน Android Auto เห็นไหมฮะสัญลักษณ์ Android Auto เนี่ย ขึ้นมาใช้งานแบบนี้ กดเข้าไปก็สามารถที่จะมีแอปพลิเคชันในมือถือที่ลงไว้อย่าง Tidal เนี่ยแอปฟังเพลงที่ผมลงไว้ก็สามารถเข้ามาฟังเพลงได้นะครับรวมถึง ในส่วนของการใช้งานของ Google Maps เนี่ยนะครับแบบนี้นะครับก็ใช้งานได้นะฮะสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับนี่ลองแตะดูนะครับ ไปสนามบินสุวรรณภูมิ
กำลังนำทางไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บี เค เค
นี่ครับไม่ช้านะรวดเร็วหน้าจอคมชัดตอนนี้ผมเปิดไฟไฟหรี่ไว้นะฮะมันก็เลยจะมองว่าเป็นกลางคืนนะครับผมปิดไฟหรี่เนี่ยก็จะเป็นกลางวันนะครับเป็นระบบ auto dimmer ของตัวจออยู่แล้วนะครับเราเปิดไฟหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะคิดว่า ตอนนี้เป็นกลางคืนนะครับจะ dim แสงอ่ะนี่นะครับก็ถือว่าครบนะครับเราจะเล่นไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงผ่านแอปในมือถือของเราไปด้วยก็ได้พวก Spotify จุกนะครับหรือว่า Tidal ตรงส่วนนี้เราสามารถลงเพิ่มเข้าไปได้นะฮะนี่คือความเจ๋งนอกเหนือจากนั้นเนี่ย ข้างล่างเนี่ยการใช้งานเนี่ยเหมือนกับซีรีส์เก้าเลยผมรูดปัดทางนี้ออกมานะฮะจะมีในส่งแอปพลิเคชันการตั้งค่าการ setting สัญลักษณ์บลูทูธนะครับเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือเราเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวรูป Wi-Fi เราก็แชร์ hotspot จากมือถือเข้าไปที่ตัวจอนะครับแล้วไปในส่วนของเบราว์เซอร์นี่นะฮะในส่วนของเบราว์เซอร์บอกให้เลยว่านี่ก็ไม่ธรรมดานะครับก็สามารถที่จะเล่น YouTube ได้นะฮะไม่ต้องไปเล่นกับมือถือนะ touch screen หน้าจอตัวนี้อาศัย Wi-Fi นั่นเองนะครับ นี่ แล้วความละเอียดเนี่ยเลือกได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ เลยนะฮะ จอ Android ปัจจุบันนี่ยังเลือก หนึ่งพันแปดสิบ ไม่ได้นะในส่วนของ YouTube นะครับจะได้สูงสุดอยู่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะฮะ เนี่ยฮะกดเต็มจอ
สิ่งที่
ไม่ช้านะผมบอกเลยว่าจอไม่ช้านะครับภาพจอคมชัด
ค่อยๆไกลจนลับไปจนมีแค่ฉัน
นี่ขนาดผมดิมแสงหน้าจอไว้นะครับ
ที่ยังคงกอดมันไว้
เสียงดีนะฮะ
จะหลุดพ้นเมื่อไร
เป็นจอที่เสียงดีไม่แพ้รุ่นพี่เลยไม่แพ้ตัวรุ่นใหญ่เลยนะครับ
ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ย
กำลังขับเนี่ยเป็นห้าสิบวัตต์คูณสี่นะครับผม
ทำไม ยังทน เริ่ม
แถมมี เอช ดี เอ็ม ไอ in ด้วยนะครับ
คนใจร้าย
เรียกว่าครบจริงๆนะฮะ จอภาพคมชัดนะครับมีรีโมทควบคุมได้ด้วยนะฮะตรงส่วนนี้
เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ
เนี่ยครับ
สิ่งที่เธอทำ
แล้วการเชื่อมต่อมือถือเนี่ยครับ เราจะเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะฮะถ้าดูผมรีวิวมาในส่วนของซีรีส์เก้านะฮะ ปุ๊บปั๊บนะฮะผ่านแอป Car เอ วี ตัวนี้นี่ฮะรูดมาเห็นไหมฮะ นี่เดี๋ยวผมเบาเสียงนิดนึงอ่าโอเค นะครับถ้าเราดูที่หน้าจอเราเรารูดสไลด์จากขวามือไปทางซ้ายมือฮะเราปัดไปทางนี้นะครับจะมีคำว่า Car เอ วี ตัวนี้ให้ไปโหลดแอปตัวนี้มาของ Pioneer นะครับหลังจากนั้นเราเชื่อมต่อได้เลยนะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อนะฮะกดเชื่อมต่อนะครับ จะขึ้นเลยว่าตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับจอ dmhz หกสามห้าศูนย์ เห็นไหมฮะ แล้วมันขึ้นแจ้งเตือนเลยว่าตอนนี้มี เฟิร์มแวร์ของตัวจอเนี่ยอัปเดตแล้วนะฮะมันขึ้นในมือถือเราเลยตรงส่วนนี้เราสามารถกดอัปเดตนะครับโดยการดาวน์โหลดเข้ามือถือแล้วก็ส่งเข้าที่ตัวจอนะฮะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเวลาเราจะอัปเดตจอทีหนึ่งนะครับเราอาจจะต้องถอดตัวจอเนี่ยส่งทางบริษัทเพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์หรือว่าต้องไปดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์ในเว็บไซต์ใส่ ยู เอส บี แล้วมาติดตั้งนะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องนะฮะเราดาวน์โหลดเข้ามือถือแล้วก็ส่งจากมือถือเข้าไปที่ตัวจอได้เลยนี่คือความทันสมัยและเป็นเทคโนโลยีที่ทาง Pioneer พัฒนาขึ้นมาทำออกมาดีจริงๆครับในส่วนของเบราว์เซอร์นะครับเราสามารถเพิ่มเข้าไปได้นี่ผมเคยทำให้ดูนะฮะเรามีเบราว์เซอร์ที่เราชื่นชอบที่เราใช้งานว่าเป็น YouTube Google Maps อ่านคงอ่านข่าวเว็บไซต์อะไรต่างๆที่ต้องการใช้เรากด add เพิ่มเข้าไปแล้วก็พิมพ์เข้าไปได้นะครับตรงส่วนนี้เพิ่มเข้าไปนะครับโยนเข้าไปได้ในส่วนของการปรับแต่งหน้าจอก็ทำได้เหมือนกับตัวรุ่นพี่เลยนะฮะกดเข้ามาในการปรับ ปรับหน้าจอตรงนี้ฮะ เนี่ยฮะหน้าจอแบบนี้ครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้นะพวก Android Auto แอปต่างๆอันไหนที่เราไม่ใช้บลูทูธไม่ใช้จะเอา ยู เอส บี มาแทนตรงนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะจริงๆทำได้หมดเลยนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะมีแอปต่างๆขึ้นมาผมผมไม่ใช้อันนี้ ผมกดค้างไว้ลบไปนะครับผมสไลด์มานะครับผมจะเอา ยู เอส บี มาวางไว้แทนเพราะผมจะเล่นเพลงผ่าน ยู เอส บี นะฮะ วางเข้ามาตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหมฮะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเพิ่มสมมติว่าผมจะใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ อ่าโทรศัพท์ผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ โทรศัพท์ออกนะฮะ ผมเอา เอช ดี เอ็ม ไอ มาใช้ กดลากมาวางนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะคือเราปรับเปลี่ยนในมือถือก่อนนะครับพอเราปรับเปลี่ยนในมือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเราจะเอาเมนูตามนี้นะครับที่เป็นของเรานะฮะเราก็จัดการโยนมันเข้าไปซะนะครับไปที่หน้าจอครับ นี่ฮะนี่นะฮะกดก่อนปึ๊บปั๊บไปที่หน้าหลักก่อนรูดมานะครับไปที่แอปนะฮะขา เอ วี แตะเข้ามา เห็นฝั่งซ้ายไหมเป็นรูปมือถือโยนเข้าตัวจอแตะได้เลยนะครับเริ่มการโอนถ่ายข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหรวดเร็วมากนะฮะ แม่เห็นไหมฮะรวดเร็วเลยมาแล้วนะครับ นี่ Android Auto นะครับนี่มาเป็นตัว อยู่นี่นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่เรืองแสงขึ้นมานะครับเพราะว่าไม่มีอะไรมาต่อในส่วนของ ยู เอส บี เนี่ยมันขึ้นเป็น Auto อยู่เพราะ ยู เอส บี ผมมันมีเส้นเดียวผมเสียบสายเชื่อมต่อแค่ Auto อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็น ยู เอส บี เพลงก็สามารถใช้งานได้นะครับเรียกว่าปรับเปลี่ยนการใช้งานเมนูได้แบบอิสระเลยนะครับตั้งค่าหน้าจอได้เองเลยเรียกว่าเจ๋งจริงๆนะครับกับจอ Pioneer ตัวนี้นอกเหนือจากนั้น ยังได้เสียงที่ดีนะครับแล้วก็ต่อ กับระบบต่างๆได้อยากทำเครื่องเสียงอยากใส่ power amp ทำได้หมดเลยนะครับเรียกว่าครบจริงๆนะครับ Pioneer ตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าชอบจอใหญ่ก็ไปซีรีส์เก้าถ้าชอบจอฝังแบบนี้นะครับก็เป็นซีรีส์ แซด หกสามห้าศูนย์ บี ที นะนะครับถือว่าเป็นตัวจออีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่น่าจับจองเป็นเจ้าของในงบประมาณที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับ อ่าโอเคครับสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่สนใจนะฮะกำลังมองหาจอคุณภาพดีได้แบรนด์สินค้าจาก Pioneer นะครับพร้อมลูกเล่นฟังก์ชันที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ยถือว่า work แล้วนะครับปัจจุบันก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ high มากเลยนะครับแล้วก็ ภาพคมชัดเสียงดีรองรับไฟล์เพลงแบบ Hi-Res Audio นะครับแล้วก็ราคาไม่สูงนะลองจับจองเป็นเจ้าของได้กับตัว แซด หกสามห้าศูนย์ บี ที ที่ฟังก์ชันไม่แพ้รุ่นพี่อย่างซีรีส์เก้าเลยนะครับก็ลองจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะฮะสนใจสอบถามกันมาได้ที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะครับเบอร์โทร ศูนย์สอง ครับ สามแปดสาม สี่ห้าห้าห้า นะครับพิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio เข้ามาสอบถามนะครับราคาแล้วก็วิธีการติดตั้งรถรุ่นนี้ใส่ได้ไหมอย่างนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube นะครับรวมถึง Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยเป็นกำลังใจกันนะครับเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Mirage Audio นะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับพบกันใหม่คราวหน้ากับระบบเสียงที่ดีอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยลาแล้วครับ สวัสดีครับ